เฟ้นช่องเจ็ดช็อก คู่รักนางเอกตัวร้ายโดนจับผิดเลิกกันแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับแอบสงสัยว่าเลิกรากันแล้วหรือเปล่า สำหรับคู่รักร่วมช่องคนดังอย่าง มะเหมี่ยวพรชดาวราพัชระกับจอมสรุตสุวรรณภักดี เพราะล่าสุดมีแฟนคลับแอบสังเกตเห็นว่าทั้งคู่เลิกติดตามอินสตาแกรมกันแล้ว แต่ก็ยังช็อกเพราะเห็นมีโมเมนต์หวานๆในงานรับปริญญาฝ่ายหญิงไปเมื่อไม่นานมานี้ ด้านแฟนคลับเมื่อทราบข่าวได้แสดงความคิดเห็นว่า สู้ๆค่ะน้องมะเหมี่ยว เข้ากันไม่ได้ก็เลิกกันปกติแหละ เลิกแล้วเหรอ นางเอกกับตัวร้าย อ้าว ช่วงรับปริญญายังหวานกันอยู่เลย อ้าวเพิ่งรับปริญญาหวานหวานไปเองเอาเป็นว่ายังไงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะ